ของเยอะอะ ดูกำแพงนี่สวย แต่แม่มีความรู้สึกว่ามันน่าเดินมากกว่าครั้งที่แล้วนะ
เหรอ
เออ มันรู้สึกมันสดใสบอกไม่ถูก นี่ร้านแรกเข้าไปดูของ แล้วก็นี่ ร้านนี้ก็จะขายเสื้อผ้าแบบจตุจักรมากๆอ่ะร้านเนี้ย คือแบบเห็นแล้วนึกถึงจตุจักรเลยอะลูก
มีแมว
เอ้ยน่ารักอ่ะ ไม่คือร้านเนี้ย มาแล้วแบบคือ feel จตุจักรสุดๆอ่ะเอาเลือกมาเร็ว
แม่จะเอาเหรอหนูว่าหนูไม่เอาหนูซื้อมาแล้วอ่ะ
อ๋อหนูซื้อแล้วเหรอ ดูเข้าไป ร้านนี้แบบเป็นของเก่าหมดเลยดูสร้อยเห็นปะ
อืม
สวย แว่น
โอ้โหดูแว่นกันแดด
เก้าเหรียญ
เยอะมากแว่นกันแดด
นี่แม่ชอบผ้าแบบเนี้ย ผ้าแบบเนี้ยจำได้ไหม
อือหือ
ที่เรา สวยดีนะ ตะกร้า โปสเตอร์ โปสการ์ด
อืม
เหรอ อันเท่าไหร่อ่ะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืมไม่รู้
โปสการ์ดเก่า อ่ะปะ
อันเท่าไหร่ไม่รู้
เราไปดู ตรงนี้ซอยนี้ไม่ค่อยมีอะไร ให้ดูของ นี่บรรยากาศจตุจักรมากเลยรองเท้าเก่า
อืม
อันนี้คือรองเท้ามือสองนะคุณผู้ชม รองเท้ามือสอง รับวาดรูป คือสามารถทำอะไรก็ได้ตรงนี้เนาะ
ใช่
มีผลงานศิลปะอะไรก็เอามาดูเอามาโชว์ ที่รู้ๆน้องหมาเยอะมาก
อืม
คราวหน้าสัญญาว่าจะเอากั้วมา
เออสงสารกล้วย
กั้วอยากมาวันนี้มองตาปิบ
มางี้ ดู
ๆเออน่ารักอะเอาไว้ตั้งโชว์แจกันดอกไม้ แนวไม่แนวก็ดูเอา
รองเท้ารองเท้าหนูสวย
อย่างนั้นสวย
ใหม่เพิ่งออก
นั่นแน่เหรอ
หายาก
รองเท้าหายากเหรอเอาแล้วหนูซื้อได้ไงอ่ะ
โชคดีนะกดได้
นี่ร้านนี้ก็ขายของเก่าเหมือนกันห้าเหรียญอ๋อ discount คิว เฮ้ยในนี้ใครแล้วเราได้เดินไหม โอ้โห
อันนี้อะไรอ่ะ
เก้าอี้นี่ แบบเก่าๆก็สร้อยไงเหมือนกับลูกปัดเอาไปทำสร้อยของแบบจากแอฟริกาอะไรพวกนี้ป่ะใช่ป่ะ
อะไรอ่ะ ไม่รู้
ร้านนี้ร้านนี้ร้านนี้
เนี่ยอันนี้คือโรงเรียนอันนี้อันนี้อันนี้คือ high school โรงเรียนแฟร์แฟก
อ๋อรู้ก็โรงเรียนโรงเรียนนี้ใช่ไหม
นอก
ตรงนี้แบบเหมือนจะแบบทำเล
ทำเลไม่ค่อยดี
เออใช่
<laughs>
จริง อันนี้จะเหมือนแบบทำเลไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เอาไปข้างหน้านู้น นี่ดูของนี่กล้องเก่าปั๊ม
อืม
โอ้ยสวยอะ เขาขายอะไรอะ
อันนี้ก็น่ารักร้านขายกาแฟโดนัท
เนี่ยเหรอ
อืม
เนี่ยนะ
อืม โอ้โหร้านนี้เขาแล้วแบนนอนทำของก็พัง
อ้าวของอะไรอ่ะ
ไม่ไม่ทำพังแบนขอลองแหวนเขาบอกเออให้ลองไปปรากฏลองแหวนติดอยู่ในนิ้ว
อ้าวจริงปะ
เอาออกไม่ได้
อ้าวทำไงอ่ะ
เอาออกมาพังเขาไม่ได้ว่าไงเขาบอกไม่เป็นไร
เหรอ เหรอนี่ดูเขามาทำเป็นเสื้อ
เอออันเนี้ยหนูชอบ
ดูเสื้อผ้าอย่างเยอะเนาะ ต้นไม้ ต้นไม้ก็นี่สวยดีอะ หมอนวางเท้า
สวย
เนาะ
อืม
อันเท่าไหร่อ่ะที่วางเท้าอยากรู้อ่ะ สวยอ่ะแม่ นี่เสื้อนี่ก็สวยนะ ข้างหลังเป็นแบบนี้เนาะสวยเนาะ
อืมเนี่ยดูข้างหลัง หกสิบห้า
เออ สวยอันนี้ไม่แพงนะ
เนี่ยมันสวยอ่ะ
เออ
มีหลายสีดูเป็นลายแบบลายญี่ปุ่นญี่ปุ่น
ตอนนี้เหมือนคนเริ่มน้อยแล้วอะเนาะ
ใช่กี่โมงแล้วอะ
ไม่รู้อะ
บ่าย
ชุดว่ายน้ำ
บ่ายสองครึ่ง
แฟแฟบ บางคนก็ขนใส่ยูฮอลมา
อืม
หายเยอะมาก
อืม
เราเดินทางไหนช่องนี้เหรอ ช่อง
ไหนอะ หมาตัวนั้นเห็นหลายรอบแล้วอะ
ไม่มองตัวนี้เดิน เดินคู่กับเราเลยอ่ะ
ตัวนี้เจอหลายรอบ
ผ่านไปแล้วก็ถ่ายทุกที จริงคนแนวเยอะจริงๆป้อม
อืม
คนแต่งตัวแนวแนว ไปแล้วเนาะ go home เนาะ
อืมเราด้วย
เราก็เออหนูว่าแนวแต่แม่ไม่แม่ไม่รู้แนวไหน
เออ
<laughs> หาแนวนี่เสื้ออย่างที่คนนั้นใส่เนี่ยป้อมเห็นไหมแต่เขายาวหน่อย
ไหนเออใช่แบบนั้นอ่ะเขาฮิตกันตอนเนี้ย
แต่หนู เหรอ So cute so cute มาเยอะจริงๆร้านนี้สิบเหรียญเองอะถูกอะ
อืม
ดูป่ะ
ไม่ดูอ่ะ
ขายดีเนาะ
ใช่
ห้ามได้ยัง
อ่ะไปแล้ว
ไป แม่ถ่ายแม่เยอะมาก อืม เนี่ยตรงเนี้ยชอบ พาเดินซอยนี้ดีกว่า
เข้าไปดูไหมอะ
เข้าไป
ไปดูแหละ
คุณผู้ชมคะและนี่แหละค่ะแหล่งสุดฮิปของวัยรุ่นชาวอเมริกันนะคะ ตลาดเมลโรสนะคะ แล้วก็ย่านนี้ชื่อว่า Melrose Avenue นะคะ ก็จะมีเด็กวัยรุ่นนะคะ แต่งตัวแบบแนวๆ ที่ธัญญาบอกว่าแนวๆเนี่ยคือว่าปกติเนี่ยคนอเมริกันเนี่ยจะไม่ค่อยแต่งตัวกันเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าที่เนี่ยถือได้ว่าเราได้พบเห็นเด็กที่แต่งตัวแบบออกแนวๆกันบ้างนะคะคุณผู้ชม แล้วก็ได้เห็นภาพผนัง paint สวยๆนะคะคุณผู้ชม คนก็มักจะมาถ่ายรูปแล้วก็โพสต์ลง Instagram นะคะ เรียกได้ว่าเป็น Instagram Wall เลยนะคะคุณผู้ชมคะแล้วก็สองข้างทางก็จะเป็นร้านเล็กๆนะคะ มีทั้งร้านค้าร้านอาหาร ส่วนร้านอาหารเนี่ยช่วงนี้เนี่ยยังปิดอยู่ จะเปิดให้นั่งเฉพาะด้านนอกเท่านั้นนะคะ ก็เลยทำให้ย่านนี้มีผู้คนบางตา ถ้าเป็นช่วงเวลาปกติแล้วเนี่ยย่านนี้เสาร์อาทิตย์เรียกได้ว่าแน่นขนาดกันทีเดียวค่ะคุณผู้ชม งั้นวันนี้ธัญญาขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ คุณผู้ชมคะเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย